สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวแลงกับอาอ้อยนะคะ อาหารจานเดียวค่ะ จานไผจานมันค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาอ้อยจะเฮ็ดถั่วผัดพริกแกงนะคะ คือได้ต้มน้ำเนาะปกติ อันนี้คุณยายบอกว่าให้เอาเกลือใส่ ให้ตักเกลือใส่แล้วก็ ลวกถั่วค่ะพี่น้อง มันจะได้มีสีสันที่สวยงามนะคะ เอาเอาเกลือใส่นะคะ เสร็จแล้วเอาไว้จะเอาถั่วเนี่ยพี่น้อง ถั่วผัดพริกแกงเทลงเลย หลายจักหน่อยอะพี่น้องครอบครัวใหญ่นะคะ คุณยายบอกว่า ให้น้ำเดือดๆทิ้งถั่วลง ลวกถั่วกันค่ะพี่น้อง มันจะมีสีสันสวยแล้วค่ะ มันก็สิยำง่ายนะมั้งสำหรับผู้เฒ่าเนาะ มีแขวหน่อยนะคะ เอาอ้อยลวกถั่วได้จักวางหนึ่งก่อนแล้วเอาอย่ามาผัดใส่พริกแกงนะคะ เมนูของเราจะมี หมูสามชั้นค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกแกงนะคะ เฮ็ดกินแบบง่ายๆค่ะพี่น้องอาหารจานเดียวราด ข้าวจานไผจานมันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องมากินกับอาอ้อยนะคะ แบบง่ายๆช่วงโควิดค่ะพี่น้อง ต้องประหยัดกินจานเดียว ราดข้าวไผข้าวมันค่ะพี่น้อง ตอนแรกอาอ้อยว่าสิเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวาน อันหน่อยเลยว่าอยากกินผัดถั่วใส่พริกแกงว่าซั่น ก็เลยซื้อหมูสามชั้นมาแล้วก็ พากันมาเฮ็ดเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวมากินนำกันนะจ๊ะ อาหารเฮ็ดแบบง่ายๆ แล้วก็กินแบบง่ายๆนะคะ บ่ต้องมีหลายอย่างค่ะพี่น้อง ให้อาอ้อยลวกถั่วได้จักวางหนึ่งก่อน เวลานั้นเราก็สิได้ปรุงเครื่องถั่วเสร็จแล้วเราก็ ผัดใส่กับหมู สามชั้นค่ะพี่น้อง โดนๆเที่ยได้กินหมูทุกเที่ยได้กินปลานะคะพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงโควิดค่ะพี่น้องดูแลสุขภาพนะคะ ใส่แมสออกบ้านนะคะ ห่างกัน ประมาณเมตรหนึ่งนะคะพี่น้อง แต่ว่าห่างหลายๆเขาก็สิว่าเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ห่างพอประมาณล่ะพยายามหลีกเลี่ยง กับคนหมู่มากแค่นั้นค่ะพี่น้องการดูแลตัวเองนะคะช่วงนี้บ่ว่าไผว่ามันล่ะก็ต้องดูแลเจ้าของก่อน ช่วงนี้ก็อยู่เมืองนอกเขาจะพากันฉีดวัคซีนแล้วเนาะ บ้านเฮาก็ยังบ่ฉีดค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็ดีใจกับพี่สาวอาอ้อยนะคะอาต้อยอยู่เดนมาร์ก ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วพี่น้องฉีด เข็มแรกอาอ้อยก็เป็นห่วงพี่สาวพี่สาวเว้าฟังว่าพี่ฉีดวัคซีนแล้วซั่นบัดนี้อาอ้อยก็ฟังข่าวว่าฉีดแล้ว มีผลข้างเคียงจังซั่นจังซี่ บางคนก็ เป็นนั่นเป็นนี่ไปจังซี่นะอาอ้อยก็ห่วงพี่สาวไปฉีดมาเสร็จแล้วก็โทรหาพี่สาวอย่างใหญ่เลยพี่น้อง พี่สาวก็ส่งรูปมาให้เบิ่งก็เลย ฉีดแล้วแล้วพี่ฉีดแล้วแล้วซั่นมื้ออื่นมาก็ถามเอื้อยอีกว่า เจ้าของเป็นอีหยังบ่มีไข้มีนู่นมีนี่บ่บ่ได้ล่ะพี่บ่เป็นว่าซั่นเออดีแต่เอื้อยดูแลสุขภาพว่าซั่นผ่านมาอีก พักใหญ่พี่สาวก็เลยมื้อวาน เป็นวันอาทิตย์ แต่ว่าเราฉีดวันเสาร์หรอวะ วันเสาร์พี่จะได้ฉีดอีกได้ว่าซั่นเว้ากันนะพี่น้องเว้ากัน พอพี่สาวฉีดเรียบร้อยแล้วอ่ะอ้อยก็ เป็นยังไงล่ะ เข็มที่สองนี่ค่ะพี่น้องประเทศเดนมาร์กนะคะเพิ่นฉีดวัคซีนแล้วแต่ว่าประเทศเพิ่นก็ฉีดเพราะว่าพี่สาวอาอ้อยนี่ทำงานแบบดูแลอัน คนเฒ่าคนแก่สินะเพิ่นก็ใกล้ชิดคนป่วยเนี่ย เขาก็เลยต้องป้องกันตรงนี้ห้ามโรคไปถือห้ามโควิดน่ะไปถือผู้เฒ่าที่เพิ่นดูแลรักษาสินะหมอเพิ่นก็เลยต้องให้ฉีดยาให้ผู้ดูแลก่อน ก็คือจังบ้านเฮานี่เพิ่นก็จะฉีดให้พวกหมอเสร็จแล้วก็มาฉีดให้ผู้เฒ่าแม่นบ่ล่ะอันอาอ้อยฟังเพิ่นเว้ามาว่า พี่สาวอาอ้อยคือกันพี่สาวอาอ้อยก็ฉีดเรียบร้อยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะว่าผลข้างเคียงบ่มีค่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็เกี่ยวกับสุขภาพของคนนะคะ คือคนเฮามีโรคภัยไข้เจ็บบ่ถ้าไปฉีดนะฮะมันมีผลข้างเคียงเฮาก็ต้องระวังค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าฉีดก็ดีคือกันค่ะ มันก็สิมีผลดีสำหรับเฮานะ หามีโรคภัยไข้เจ็บอีหยังมามันก็สิได้ต้านทานจังซี่ค่ะพี่น้อง พี่สาวอาอ้อยก็ผ่านจุดนี้เรียบร้อยดีใจกับเอื้อยนำค่ะพี่น้อง พี่สาวก็ถามว่าเราเจ้าของท่านฉีดยังโอ้ อันข่าวของบ้านเฮานี่ยังเลยกับฟังประเทศนั่นประเทศนี้ไปจังซี่ค่ะพี่น้อง ก็ดีใจกับพี่สาวได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว2 เข็ม เวลาเรามาเมืองไทยจังซี่ก็ เขาก็มีภูมิต้านทานของเขานะเพราะว่าเขาฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง กำลังเฮ็ดทั้งเฮ็ดทั้งเว้านะคะ ฟังอาอ้อยเว้านำพี่น้องบ่ได้เว้ากันโดนมีแต่เฮ็ดกับเขาวก้มหน้าก้มตาอย่างเดียว ได้พ้อพี่น้องก็ดีใจนะคะก็เว้าสู่กันฟังค่ะ พี่สาวอยู่กวางอยู่ไกลเพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่า ฉีดวัคซีนแล้วเป็นจังใดจังใดแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาว่าเฮาร่างกายแข็งแรงนู่นนั่นนี่บ่เด้อค่ะ แต่ว่าเฮาอย่าไปย้าน พี่สาวผู้ขานี่พี่สาวของอาอ้อยนี่คือคิดว่า เฮาต้องลองเบิ่ง เราก็เลยลองค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ดีคือเราบ่เป็นหยัง บัดนี้อาอ้อยก็ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่บัดนี้อาอ้อยจะตักถั่ว เตรียมที่จะ ไปผัดใส่กับพริกแกงค่ะพี่น้อง นี่ข้าวขึ้นมาเลย คุณยายบอกเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่น ถ้าเฮาเอาไปทอดมันก็นานสุกนะ พอดีเลยพริกแกง ใหม่พอดี ถ้าจังซี่เฮาก็สิได้ไปคลุกคลิกคลุกคลิกไปจังซี่นะ ผู้เฒ่าดอกว่าเพิ่นบอกมาก็เฮ็ดตามเพิ่น อาอ้อยก็บ่เคยเฮ็ดดอกแบบนี้ยายว่า อ้อยลองเฮ็ดแบบนี้ดูว่าซั่น อาอ้อยก็ตักเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาไปผัดนำกันนะคะ พี่น้องบัดนี้มาผัดถั่วใส่พริกแกงนำกันนะคะ ทำกินแบบง่ายๆนะคะ เฮาอยากเฮ็ดแบบไหนเฮาเฮ็ดโลดพี่น้อง ไฟอ่อนๆ เอาไว้ใส่หมู คลุกคลิกค่ะ หมูสามชั้นนะคะ ใส่หมูก่อนเฮาค่อยใส่พริกแกงทีหลังเดี๋ยวเฮาจามค่ะพี่น้อง หมูสามชั้นค่ะพี่น้อง เฮา คั่วให้มันสุกก่อนจ้ะ ถ้าเฮาเฮ็ดสุกหลายมันแข็งค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดพอประมาณนะคะ ใช้เวลาในการเฮ็ดจักหน่อยค่ะพี่น้อง กระทะน้อยโพด <laughs> อาหารจานเดียว ช่วงประหยัดค่ะพี่น้องเฮ็ดจานเดียวราดจานข้าวไผมัน ถ้าแกงก็ตักแกงเฮ็ดขนมจีนก็คนละถ้วยเอา แกงเส้นก็คนละถ้วย โอ้ตกปอกแลกแล้ว ต้องคนมันหน่อยพี่น้องเดี๋ยวมันสิไหม้ แล้วว่าอย่าเอาพริกแกงลงนะคะ ถ้าเราเอาลงแต่แรกๆมันสิไหม้กระทะพี่น้อง เราสิจามฟุตฟิตโปรไฟล์แล้วก็พี่น้อง จานนี้นะคะพริกแกง10 บาท หมูตอนหนึ่งตอนละ50 บาทค่ะ หมูสามชั้นก็จะเฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวไว้นะพี่น้อง เราเอาไว้จะ บาทตื้มให้เขาจะตื้มใส่อีกน้อยนึงก็ประมาณ60 บาทค่ะตอนนี้ ถั่ว20 บาทค่ะพี่น้อง ข้าวแลงมื้อนี้นะคะ ลงทุน บ่ถึง100ค่ะพี่น้อง ให้พริกแกงมันมีสีสันจักหน่อยก่อนเดี๋ยวเอาไว้กับถั่วนี่ของเฮาสุกแล้วค่ะเฮาคลุกลงนิดนึง บัดนี้เอาไว้สิจามเนาะครับพี่น้อง ของแท้มันต้องจามครับพี่น้อง หลังจากนั้นเอาไว้ก็จะเอาถั่วนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยเทลงเลย เขาบ่ต้องใส่เวลาโดนนะคะ ถ้าถั่วมันดิบอยู่นี่เขาอยู่ใส่เวลาในการ ทอดโดนเพราะว่า เรามันก็จะไหม้ คุณยายเลยบอกว่าให้ทำแบบนี้นี่พี่น้อง ถั่วก็จะอ่อนนะคะ เขาก็ปรุงเครื่องตามความต้องการของเรานะคะ ถ้าเราเอาบักถั่วแบบเราหั่นแบบดิบๆมาใส่นี่ มันก็จะแห้งแล้วก็จะติดกระทะค่ะพี่น้อง คุณยายเลยบอกว่า เฮ็ดคือแม่บอกดูว่าซั่นเอาอ้อยก็ไปยืมต่อเราเด้พี่น้อง มันก็แม่นที่เราว่ามันก็จะมีน้ำออกนะคะ เดี๋ยวอาอ้อยชิมดูก่อนเพราะว่าหมูมันสุกแล้วเราก็จะใส่เวลาในการ เฮ็ดบ่โดนค่ะพี่น้อง ชิมก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาปรุง มันจะออกเค็มนิดนึงอ่ะไว้เอาน้ำตาลใส่ก่อนนะคะ เพราะว่าหยังวะเต๊ะ เพราะว่าพริกแกงเนี่ยมันติดเค็มอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาล ตัดกันกับ พริกแกงค่ะพี่น้อง น่ากินมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้วปิดแก๊สค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง น่ากินปะ น่ากินไหมคะ น้องอาอ้อยก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวมากินข้าวแลงนำกันนะคะ ตักข้าวสวยไปเลยจ้า